สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ <S H <S H U. B H U. S U เก้ยงของ B S U ตลอดรายการสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการ B S H U ตลอดตัว ครับผมพบกับผมนะครับพี่สายชนครับแล้วก็ผมพี่เดี่ยวนั่นเองครับอะไรครับพี่เดี่ยวครับวันนี้ครับผมรายการเราครับมาสัมภาษณ์อะไรครับผมวันนี้เนี่ยก็เป็นช่วงใกล้สอบนะครับผมเราก็จะมาสัมภาษณ์เพราเรียกว่าเทคนิคการอ่านหนังสือนะครับจากนักศึกษาไปในมหาวิทยาลัยสุขัญญาคารินนะครับผมแล้วก็เขามีวิธีการจัดการบริหารเวลาตัวเองยังไงครับพี่โจทสายชนครับผมอ่าแล้วก็เรามาดูฮะปัญหาที่เอาน้องๆนะเคยส่งมาฮะว่าอ่านที่ไหนอ่านอย่างไรครับผมให้ได้เออย่างเนี้ยฮะเราจะมาสัมภาษณ์แล้วก็หาคําตอบกันเลยทีเเเดีีียววใใช่่่่กกก็็คคืือออรรราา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 จะะะมมมมถถสสนนนนนนนทแํหััง้บ อ่านหนังสือรู้สึกว่าอ่านหนังสือแล้วไม่เข้า,ขาห,หัวเลยเขาเรียกว่ารักแถบแบบว่ารักเจอไม่ใช่นะครับผม เัาซื้อร้สุเปลอยนะครับเราจะมีวิธีการแก้ยังไงบ้างนะครับผมก็จะเข้าไปในห้องสอบเนี่ยไม่บงนั่นเองครับผมครับผมไม่บงก็คือไม่เบลอเลยครับแล้วก็ไม่ส่งกระดาษเปล่านั่นเองนะครับผมคือเราส่งข้อสอบเนี่ยเราเนี่ยมั่นใจเลยครับว่าเราต้องทําได้ใช่ไหมครับผมใช่ครับเราก็ออกมาด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าสามารถสอบวิชาต่อไปได้อย่างมั่นใจแล้วก็เขาเรียกว่าเต็มที่ครับผมใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปถามควาคิเห็นของนักศกษาตรงนี้กันเลยครับผมไปกันเลยครับ เดี๋ยวให้น้องนะครับผมแนะนำนะฮะชื่อเล่นชั้นปีแล้วก็คณะครับค่ะชื่อสะนะคะอยู่ปี4คณะวิทยาศาสตร์ค่ะชื่อล้อครับอยู่ชั้นปีที่4จากคณะวิทยาการจัดการครับชื่อปป้นแป้งนะคะตอนนี้ก็ศึกษาอยู่คณะที่นิคการแพทย์ค่ะชั้นปีที่2ค่ะชื่อโอ๊ตนะครับอยู่คณะวิทยาศาสตร์นะครับชั้นปีที่4ครับหนูชื่อพิมพ์นะคะอยู่ชั้นปีที่2คณะนิติศาสตร์ค่ะพี่อยากรู้ว่าเวลาอ่านหนังสือนับใกล้สอบแล้วเนี่ยมีการจัดการบริหารเวลาอย่างไงแล้วก็มีเทคนิคการอ่านหนังสือยังไงครับ ก็จริงๆนะคะก็จะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนในห้องเรียนมากกว่าค่ะจะพยายามที่จะฟังอาจารย์แล้วก็พยายามจดในห้องเรียนให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเวลาเราเอาไปทบทวนทีหลังหรือว่าเอาไปทําสรุปเองทีหลังนี่มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วงก่อนสอบเนี่ยพี่ก็จะดูก่อนว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีสอบทั้งหมดกี่ตัวแล้วก็จะวางว่าวันนี้เนี่ยเราจาัดวิชาอะไรแล้วก็วันถัดไปเนี่ยจัดวิชาอะไรแล้วก็ตอนอ่านเนี่ยก็จะทําสรุปไปด้วยครับแล้วก็พี่ก็จะมาเน้นในช่วง14วันก่อนที่จะสอบแบบ7วันแรกกับ7วันหลังครับ ค่ะก็สำหรับหนูนะคะก็จะเตรียมตัวสอบประมาณก่อนช่วงสอบประมาณสมอาทิตย์ถึง1เดือนค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่จดสรุปค่ะเพราะว่าเหมือนเราได้อ่านชวนไปแล้วในตัว2รอบอะไรค่ะแล้วก็เมือเรากลับมาอ่านเนี้ยมันก็จะประหยัดเวลาขึ้นแลวเราก็เข้าใจภาษาตัวเราเองด้วยค่ะค่ะก็สำหรับผมนะครับก็จะดูจากตารางสอบก่อนแล้วก็วางแผนว่าจานหนังสืออย่างไรวิชาไหนควรอ่านก่อนวิชาไหนควรอ่านหลังจานกี่วันอะไรประมาณนี้ครับ ค่าของหนูนะคะก็จะอ่านหนังสือมาตั้งแต่ต้นเทอมเลยค่ะแล้วก็จะอ่านต้นเทอมปุ๊บแล้วก็จะทําสรุปค่ะซึ่งในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยหนูก็จะอ่านในช่วงเวลาที่ว่างค่ะแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คือจะอ่านทั้งวันเลยค่ะแล้วก็ปลายเทอมก็จะเอาสรุปของตนเองมาดูค่ะ เลวลาน้องอ่านหนังสืองนี้ฮะน้องชอบอ่านหนังสือที่ไหนครับผมปกติจะอ่านที่โรงอาหารคณะค่ะถ้าส่วนใหญ่พี่จะอ่านที่ห้องหรือไม่ก็แบบที่เงียบๆก็เวลาอ่านหนังสือนะคะแม่ก็จะอ่านที่บ้านค่ะคาเฟ่โรงช้างค่ะแล้วก็ห้องสมุดคุณหญิงลงค่ะก็ส่วนใหญ่จะอ่านที่คณะวิทย์ ครับมันใกล้กับคณะที่เรียนใช่ไหมครับผมชอบอ่านที่บ้านค่ะพี่เดียวเนี่ยมีข้อสงสัยอย่างมากเลยนะก็ถามมาหลายคนแล้วก็คือเวลาเราอ่านนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราตื้อนะครับมันอ่านไม่เข้าหัวไปต่อไม่ได้มีวิธีแนะนํำไหมครับผมว่าจะแก้ยังไงครับก็จริงๆถ้ามันแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะถ้าสมมติว่าเป็นเราง่วงนอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะของยีบซักแป๊บหนึ่งแต่ว่าถ้ามันตื้อจริงๆเราอ่านแล้วมันไม่เข้าหัวจริงๆก็จะจะฟังเพลงค่ะหรือไม่ก็หาซีรีส์ดูไปเรื่อยๆค่ะ ก็ถ้าสำหรับพี่ใช่ไหมถ้าแบบอ่านแล้วมันเครียดอะไรเงี้ยอ่านแล้วไม่เข้าใจแล้วเนี่ยพี่ก็จะหยุดเลยแบบไม่อ่านแล้วแต่ว่าไปทําอะไรที่มันผ่อนคลายแทนอย่างเช่นแบบดูหนังสักชั่วโมง2ชั่วโมงฟังเพลงหรือไม่ก็ไปหาอะไรกินแบบอรอ่อยอร่อยให้เราแบบสดชื่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาอ่านใหม่ครับค่ะหรับหนูนะคะก็จะไม่ฝืน,นะคะ่ะก็เราหยุดอ่านไปก่อนแล้วก็พักนะคะแล้วก็ไปหากิจกรรมอะไรสนุกสนุกทำค่ะอาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าอ่าจแบบกังกายอาจจะดูซีรีส์ฟังเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมติผมมีอาการแบบนี้นะครับผมเนี่ยจะนําตัวเองเนี่ยออกไปจากจุดๆนั้นนะครับแบบเอาหน้าไปรับลมขับรถเล่นอะไรประมาณนี้ครับค่ะก็ถ้าเกิดเราอ่านหนังสือแล้วเราเกิดอาการตื้นเนี่ยก็ให้พักไปเลยค่ะหนึ่งวันแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาอ่านใหม่ค่ะเพราะว่าถ้าเราฝืนอ่านไปเนี่ยเราก็จะอ่านไม่รู้เรื่องค่ะในการพักเนี่ยผมก็ใช้เหมือนกันนะครับผมผมก็พักเหมือนกันเวลาอ่านไม่เข้าใจผมก็พักหนึ่งครับผมหนึ่งวันหนึ่งเดือนอะไรก็ผมพักไปเลยฮะหนึ่งเดือนก็คือพักยาวเลยพักการเรียนเข้าจงั้นผมว่าพักการเรียนดีกว สุดท้ายครับผมน้องเนี่ยมีฝากอะไรถึงน้องปีหนึ่งครับผมหรือเพื่อนๆที่กําลังอ่านหนังสือใกล้สอบแล้วบ้างฮะค่ะก็อยากจะฝากให้กับน้องๆนะคะอยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนในห้องเรียนมากขึ้นค่ะเพราะว่าทุกคําที่อาจารย์พูดมันอาจจะมีคีย์เวิร์ดบางอย่างที่มันสําคัญนะคะแล้วก็เราอาจจะเอามาสรุปเองแล้วก็มาอ่านเองในสิ่งที่ตัวเองสรุปอะคะ่ะมันจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะฝากไว้แค่นี้ค่ะ อยากฝากน้องๆนะครับว่าให้แบบตั้งใจอ่านหนังสือนะครับแต่ว่าไม่ต้องกดดันตัวเองมากไม่ต้องบอกว่าต้องอ่านทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยแบบรู้จักพักบ้างแล้วก็อ่านให้ตรงจุดนะครับแบบหาว่าเออเราควรอ่านอะไรจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ่านนะครับแล้วก็อย่านอนดึกนะครับก็อยากให้น้องๆตั้งใจทําให้เต็มที่นะคะตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจสอบไม่ท้อนะคะแล้วก็เพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตเพื่อพ่อแม่ค่ะนุค่ะ ครับก็การอ่านหนังสือนะครับมันก็สําคัญถูกไหมครับว่ามันเป็นอนาคตของเราแต่ว่าถ้าเกิดเราอ่านไม่ทันเนี่ยก็พึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่ามันนานะพระบิดายังว่าใช่ครับใช่ครับไข่ต้มนะฮะหรือน้ำแดงนะครับผมสามารถถวายกันได้ไม่นานครับผมพ่าใกล้สอบแล้วจริงๆค่ะสิ่งที่หนูอยากจะฝากนะคะก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบค่ะแล้วก็เวลาสอบก็ทําให้เต็มที่นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่่สําคคัญะ เมื่อกี้นะครับผมเราได้ไปสัมภาษณ์นักศึกษาที่โรงช้างกันแล้วว่าเขามีเทคนิควิธีอะไรในการอ่านหนังสือให้ได้ A ครับตลอดวันนี้ยังไงครับพี่เดียรตอวันนี้เดี๋ยวเราจะมีนักกิจกรรมนะครับผมที่เป็นสมาชิกองค์การบริหารองค์การนักศึกษานะครับผมสองคนมาแนะนําเกี่ยวกับเทคนิคการอ่านอย่างไรให้ได้ A ้นั่นเองครับผมแล้วเราเชิญเข้ามาเลยดีกว่ามาเลยเชิเวลาเรามาเลยครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าตาสวยๆหล่อๆแล้วก็มีการเขาเรียกตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันแข็เเดี๋ยวเราจะให้แนะนําตัวทีละคนเลยครับผมครับก็ชื่่อภภมินะคครรรััับบบแพททยศาาาต์ี ค่ะชื่อเตยนะคะคณะวิทยาการจัดการโลจิสติกปีสค่ค่ะก็อยากจะทราบครับว่ามีเทคนิคการแบ่งเวลายังไงจัดการบริหารเวลายังไงครับที่เราเนี่ยทำกิจกรรมด้วยแล้วก็เรียนด้วยครับผมค่ะเราก็พยายามที่จะไม่ให้กิจกรรมมากระทบการเรียนนะคะซึ่งส่วนตัวเนี่ยจะพยายามตั้งจเรียนในห้องพยายามแบบจับคีย์เวิร์ดขอจานะคะเพื่อที่จะเราได้ประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือคะ่ะพี่ภูมิครับครับก็ส่วนตัวเนี่ยเราก็จะดูภาพรวมของเนื้อหาก่อนนะคะว่าเนื้อหาของเราเนี่ยมี เออมีอะไรบ้างนะครับแล้วเมื่อเราดูภาพรวมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดูเออมีเวลาาหนังสือที่ลดน้อยลงไปนะครับผมอ่าแล้วอย่างนี้ครช่วงนี้ใกล้สอบแล้วมีข้อสถานที่อะไรแนะนําในการอ่านหนังสือบ้างไหมครับอภิภูมิเลยครับผมครับก็ส่วนตัวเนี่ยชอบอ่านบริเวณคาเฟ่นะครับผมแล้วก็ใต้หอนะครับแล้วก็เวลาเราสึกเครียดๆเราก็จะไปเดินริมอ่างอย่างนี้ครับผม่าริมอ่างนะครับผมอ่างมอนะครับผมพีิเตยครับก็ของพี่จะอ่านที่หอนะคะที่คณะ เพื่อนๆแล้วก็มาอ่านที่นี่นะคะที่หิ่งหลงเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งสื่อออนไลน์แล้วก็สื่อออฟไลน์ซึ่งเป็นหนังสือนะคะซึ่งเป็นความรู้นอกบ,อกบทเรียนนะคะครับครับก็สุดท้ายนะครับอยากจะให้พี่ๆทั้งสองคนนะครับผมฝากถึงน้องๆปีหนึ่งครับที่กําลังดูคลิปนี้อยู่ครับผมค่ะก็อยากฝากให้น้องๆดูแลสุขภาพนะคะเพราะสุขภาพเป็นสิ่งสําคัญนะคะเราจะได้มีแรงอ่านหนังสือนะคะเราจะได้ทําข้อสอบให้ได้อย่าง ออย่างที่เราตั้งใจค่ะอ่าพี่ภูมิฮะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็ดูแลตัวเองนะครับอย่าเครียดจนเกินไปนะครับหาวิธีผ่อนคลายตัวเองนะครับ ก็โอเคนะครับผมทุกคนเป็นยังไงบ้างครับที่ได้รับฟังนะครับเทคนิคการอ่านอย่างไรให้ได้เองของนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานักครินนะครับผมก็ถ้าใครนะครับมีไอเดียเจ๋งๆนะครับหรือว่ามีเทคนิคการอ่านอย่างไรให้ได้เองเนี่ยก็สามารถเม้นที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อรุ่นรับของรางวัลด้วยครับพี่สายชนครับใช่ครับผมแล้วก็อีพีสัตว์ไปนะครับผมจะเจอกับใครจะเจอในเรื่องอะไรเรารอติดตามกันเลยนะครับที่เพจองค์การบริหารองค์การนักศึกษาสำหรับวันนี้นะครับผมรายการ PSU ตลอดทัวร์ออรขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ